อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
สนทนาก็ว่าอู้จ๋าเจ้านิติภาคเหนือนะครับ วันนี้เราจะได้มาย้ำและก็มาให้ความรู้สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับในการเตรียมตัวที่จะได้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเตือนี่นะครับเตือนี่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างจะได้พอง แล้วก็บัตรมีกี่สีมีกี่ใบอย่างใดนะครับ จะได้มาอู้จ๋ากัน
เจ้า
กับผอ.นพดลสุยะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
ผอสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เจ้าเรียนถามว่าประเดี๋ยวนี้กกตในภาพรวมของประเทศนะเจ้าเฮาเกียมแผนการเลือกตั้งจะได้พ่องเจ้า
ครับ สำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนะครับ ซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะครบวาระในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งกฎหมายก็ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องจัดการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วัน เมื่อเขานับว่าวันที่ ยี่สิบสาม ครบวาระเนี่ย สี่สิบห้า วันมันตรงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
พอดีนะครับ
ครับ
ในส่วนของการเตรียมการบ่ว่าจะเป็นการยุบครบของสภาหรือว่าการยุบสภาเนี่ย เขาก็ต้องดำเนินการจัดการเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับ สำหรับการยุบสภาเนี่ยเขาต้องจัดการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วัน แต่บ่เกิน หกสิบ วันครับ ก็หมายความว่าช่วงนี้นะครับก็เป็นไปได้ที่จะอยู่ครบวาระหรือเป็นไปได้ที่จะยุบสภา
เจ้า
ทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้เตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องการวางแผนนะครับ
อืม
งานนะครับงบก็คืองบประมาณครับระบบแล้วก็คนนะครับก็คืองานงบระบบคนในเรื่องของการวางแผนก็ได้นำเรียนไปแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นการครบวาระหรือยุบสภาเขาต้องจัดการเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับในส่วนของงบประมาณนะครับเขาก็ดำเนินการจัดงบประมาณที่เพียงพอสำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ในส่วนของบุคลากรเขาก็เตรียมการในเรื่องของกกตเขต ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เขามีกกตเขตเนี่ยสิบเขตนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการเขตทั้งสิบเขตเหมือนกันนะครับรวมถึงการเตรียมกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
อืม
ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาจะมีหน่วยเลือกตั้งโดยประมาณ สองพันแปดร้อย กว่าหน่วยนะครับ
ครับ
ซึ่งแต่ละหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมีกรรมการประจำหน่วยเก้าคน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอีกสองคน รวมแล้วเป็นสิบเอ็ดคนด้วยกัน ก็หมายความว่า สองพันแปดร้อย หน่วยเนี่ยเขาต้องใช้บุคลากรทั้งหมดประมาณ สองหมื่นแปดพัน ครับถึง สามหมื่น กว่าคนในจัดการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ครับ
ในส่วนของเอ่อเรื่องของการรวมผลคะแนนต่างๆเนี่ยในวันเลือกตั้งเมื่อเขาลงคะแนนเลือกตั้งเสร็จนะครับ ซึ่งการลงคะแนนก็ลงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น
ครับ
เมื่อลงคะแนนเสร็จเขาก็จะมีการนับคะแนนเลือกตั้งทันทีนะครับ แล้วก็เขาจะฮู้ผลคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งได้ทันทีนะครับซึ่ง
อื ม
คาดว่าการนับคะแนนเนี่ยหลังจากปิด การลงคะแนนเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับเขาก็มีช่วงเวลาที่ต้องนับคะแนนครับประมาณสองหรือสามชั่วโมงนะครับก็หมายความว่าช่วงเวลาหกโมง
ครับ
หกโมงเย็นนะครับหนึ่งทุ่ม สองทุ่มนะครับช่วงนี้นะครับนับคะแนนเสร็จหลังจากนั้นเขาก็จะหู้ผลในหน่วยละแล้วก็ส่งผลคะแนนเนี่ยไปรวมที่สำนักงานกกตเขตทั้งสิบเขตเลือกตั้งแล้วก็ส่งผลมาที่สำนักงานกกตจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานกกตจังหวัดเชียงใหม่ก็จะส่งผลคะแนนไปที่สำนักงานกกตส่วนกลางซึ่งรายงานผลครั้งนี้เขาก็จะมีการรายงานผลทางอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าระเบียบจะบอกว่าให้รายงานผลเนี่ยภายในห้าวันซึ่งภายในห้าวันในวันนั้นเขาก็สามารถรายงานผลทางเว็บไซต์ได้นะ
อื
เจ้า
ครับผมแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยก็สามารถนำผลคะแนนเนี่ยเอาไปทำอินโฟกราฟิกหรือไปทำอะไรอย่างต่างๆที่สามารถฮู้ได้ทันทีแล้วประชาชนก็รับทราบผลคะแนนไปด้วยกันนะครับ
ม ครับ
เจ้า
ครับ ครับ
อันนี้เรื่องของการเตรียมแผนในการ
เจ้า
เรื่องเลือกตั้งสสไม่ว่าจะเป็นแบบยุบสภาหรือว่าครบวาระครับ
ครับ
เจ้าจะได้ก็ต้องมีแน่นอน แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะยุบสภาหรือว่าครบวาระกันแน่นะเจ้า ถ้าฟังจีอี้แล้ว เอ๊ะ การเลือกตั้งเตื้อนี้ มันก็คล้ายๆกับช่วงที่ผ่านมา หรือว่ามีอะไรอย่างที่มันแตกต่างกับการเลือกตั้งที่ผ่านมาพ่องเจ้า
ครับในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือว่าเขาจะมีจำนวนสสเนี่ยทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อมีห้าร้อยคนเหมือนกันนะครับ
ครับ
เจ้า
สองก็คือลงเวลาตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาแปดโมงเช้าครับ
ไปลงคะแนนเสียงเนาะเจ้า
จนถึงห้าโมงเย็น
บ่มีพักเที่ยง
แบบมีพักเที่ยงครับอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกัน
ครับ
เจ้า
แต่สิ่งที่แตกต่างไปก็คือว่าที่มาของจำนวนสสห้าร้อยคนเนี่ยนะครับ
อื ม
ถ้าเป็นแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเขาจะมีสสนะครับสี่ร้อยคนนะครับเดิมทีเขาจะมีอยู่สามร้อยห้าสิบนะครับ
อื
เจ้า
หมายความว่าเขามีสสเพิ่มขึ้นมาอีกแบบแบ่งเขตอีกห้าสิบคนนะครับ
ม
เจ้า
ครับ ครับ
แต่ว่าไปลดจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อจากหนึ่งร้อยห้าสิบเหลือหนึ่งร้อยนะครับอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับสองก็คือว่าเขาจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองบัตรบัตรใบแรกก็คือเลือกสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งก็คือเลือกสสคนที่ท่านรักนะครับบัตรที่สองก็คือเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ท่านชอบ
ครับ อื
นะครับ
เจ้า
ม
ดังนั้นผู้มีสิทธิเลือกตั้งเวลาเข้าหน่วยเลือกตั้งก็จะได้รับบัตรเลือกตั้งอยู่สองบัตรด้วยกันนะครับก็ต้อง
ครับ
อืม
จำให้ดีว่าอันเนี้ยเป็นบัตรแบบแบ่งเขตอันนี้บัตรแบบบัญชีรายชื่อนะครับอีกอย่างหนึ่งที่จะแตกต่างกันก็คือว่าหมายเลขของผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยจะ
เจ้า
แตกต่างกันนะครับทั้งสสแบบบัญชีรายชื่อหรือสสแบบแบ่งเขตอาจจะแตกต่างกันหรือจะเหมือนกันก็ได้นะครับ
อื
อืม
การเลือกตั้งเมื่อปี
ม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นจะได้รับบัตรเลือกตั้งบัตรเดียว
ครับ
ได้ทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อนะครับ
ครับ
เจ้า
เอาไปคำนวณสสนะครับแต่ครั้งนี้จะได้สสแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยนะฮะเอาไปคำนวณแตกต่างกันนะครับ
อื
แบบแบ่งเขตเลือกตั้งนี่ก็จะหู้เลยนะครับว่า
ม
อืม
เขตเลือกตั้งนั้นใครได้คะแนนนำ
เจ้า
แล้วก็คะแนนนำนั่นต้องหนักกว่าคะแนนตี
ครับ
ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งมาเลือกผู้ใดตัวนะครับมันจะว่าได้คะแนนนำแล้วแต่คะแนนที่บากาวเลือกผู้ใดนักกว่าอันเนี้ยถือว่า
อืม
บ่ได้
มัน
สอบพอสสบ่ได้ละนะ
อ๋
เจ้าเจ้า
ครับเลือกบ่ได้รับเลือกตั้งละนะครับ
อ ครับครับ
ต้องได้คะแนนเยอะตัวแล้วก็ได้คะแนนนักกว่าคะแนนมาเลือกสสผู้ใดตัวอันนั้นจะพูดเลยว่าเขตเลือกตั้งไขได้นะครับ
อืม
ส่วนสสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยต้องเอาคะแนนรวมในแต่ละเขตเลือกตั้งนะครับ
เจ้า
มารวมที่จังหวัดจังหวัดก็จะส่งไปยังส่วนกลางแล้วมาคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนนะครับก็โดยเอาจำนวนหนึ่งร้อยเนี่ยไปหารคะแนนของแต่ละพรรคการเมืองที่ได้นะครับอันนี้คือความแตกต่างของครั้งที่ก่อนนะครับ
นั่นหมายความว่าการเลือกตั้งเตือนี่เฮาเปิงใจหัวหน้าพรรคพรรคนี่แล้วก็ถ้าเฮาจะกาสมาชิกพรรคอื่นเนี่ยมัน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 ก็สามารถแตกต่างกันได้ไปเลยมันก็ครับผ
เจ้า ก็คือ
ครับ
ก็อย่างที่ท่าน
อครับถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ผอ. บอกว่า
ครับ
เราเลือกแบ่งเขตก็ตามคนที่เราชอบ
ครับ
ครับ
แต่พรรคที่ใช่เนี่ยก็คือเลือกบัญชีรายชื่อนี่เนาะ
ถูกต้อง
อื
เจ้า
ครับผม
ม
อืม อันนี้คือความแตกต่างและจำนวนของสสแบ่งเขตเพิ่มขึ้น สสบัญชีรายชื่อลดลงเนาะ
ครับแบบแบ่งเขตเพิ่มขึ้นเป็นสี่ร้อยนะครับ
นะเจ้า เพิ่มขึ้น เจ้า
สสแบบบัญชีรายชื่อลดลง
อื
เจ้า
ครับเหลือหนึ่งร้อยนะครับแต่ว่าจำนวนสสก็มีเหมือนเดิมนะครับ
ม
เจ้า
ครับครับก็ยัง
ห้าร้อย
เต้าเดิม
มีห้าร้อยเต้า
ครับ
สาระสำคัญในการเลือกตั้งสสเตื้อเนี่ยเจ้า
เดิม ครับ
ที่ประชาชนจะต้องฮู้เลยนี่มีอย่างพ่องเจ้าท่านผอ.เจ้า
ครับในการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นเมื่อปีหกสองหรือว่าเป็นปีหกหกเนี่ยนะครับเหมือนกันครับก็คือว่าเป็นการลงคะแนนโดยตรง
อืม
และรับตรงคืออย่างโดยประชาชนเองนะครับเข้าไปที่คูหานะครับแล้วก็รับก็คือว่าในคูหาก็จะบ่สามารถที่จะให้คนไหนฮู้ว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยนะครับกากบาทให้ไขแล้วหลังผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ไปกากบาทก็จะมีฉากทึบนะครับมาให้ไขได้เห็นเลยว่าเฮาลงคะแนนให้ไขอันนี้คือเป็นการลงคะแนนโดยตรงและรับสิ่งที่ได้ก็คือสสที่ไปทำหน้าที่แทนเฮาในสภาครับ
ครับ
อืม เป็นผู้แทนของเฮาแต่แต่ไปทำงานให้กับหมู่เฮานะเจ้า
ครับ ครับ
เกณฑ์การเลือกตั้งอย่างที่ผอ.บอกไปแล้วนะเจ้า แล้วรูปแบบและวิธีการเลือกเหรอ ก็คือบางทีหันวันนี้เห็นเอาเครื่องมาตัวอะเจ้าผอ.
ครับ
เจ้า เฮายังเลือกแบบเดิมก็คือมีบัตรสองใบเนาะ ก็เขาไป
ครับ
ใช้ปากกาก็
กา เจ้า แล้ว แล้วแล้ว
กาเหมือนเดิม
แล้วแล้วเครื่องเลือกตั้งที่เอามาเนี่ยนะเจ้า มันคืออะไรอย่างเจ้าท่านผอ.เจ้า
ครับ สำหรับการเลือกตั้งสสนะครับกฎหมายยังกำหนดให้เป็นการกากบาทในบัตรเลือกตั้งอยู่นะครับ
ครับ
เจ้า
ในอนาคตนะครับอาจจะเป็นไปได้ที่เราอาจจะต้องมีเครื่องลงคะแนน
อ
ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ณตอนนี้นะครับยังเป็นการลงคะแนนด้วยบัตรเลือกตั้งนะครับ
ื มเจ้า
อื
สำหรับเครื่องลงคะแนนนี้นะครับ
ม ครับ
จะเป็นการที่จะเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งในอนาคตข้างหน้านะครับเขาก็สามารถที่จะกดนะครับใน คูหาของเครื่องลงคะแนนเนี่ยแล้วก็จะผลคะแนนก็จะมาอยู่ที่เครื่องรวมคะแนนตรงนี้นะครับ
เจ้า
อันนี้เป็น
อ๋อกดกดได้ช่องสีเขียว
ช่องสีเขียวเปรียบเหมือนบัตรเลือกตั้งนะครับ
เครื่องก็จะมารวมอยู่ที่
เจ้า
มารวมคะแนนสีส้มเปรียบเหมือนหีบบัตรเลือกตั้ง
สีส้มนี่ อ๋อ
อ๋
นะครับ
ครับครับ
แต่ในเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็ยังต้องใช้บัตรเลือกตั้งอยู่
อ
ครับ
เจ้า
อันนี้เราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนก่อนว่าในอนาคตนะครับเมื่อมีความเชื่อมั่นแล้วว่าเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถเป็นที่ยอมรับของประชาชนเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายทั้งภาคการเมืองเขาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเพื่อนำเครื่องลงคะแนนเนี่ยนะครับมาใช้ในการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
เจ้า ตอนนี้เอาไปใจที่ใดพ่องเจ้า
อืม
เครื่องลงคะแนนเลือกตั้งแบบอันอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเจ้า
ครับ ครับ ในการเลือกตั้งคณะกรรมการต่างๆของหน่วยราชการหรือว่าหน่วยองค์กรเอกชนนะครับบริษัทห้างร้านอย่างเช่นการเลือกตั้งคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆ
ครับ อ๋อ
การเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนอย่างนี้นะครับ
ครับครับ
ก็สามารถที่จะนำเครื่องลงคะแนนเนี่ยไปใช้ในการลงคะแนนได้ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ก็ยินดีที่จะ นำเครื่องลงคะแนนเนี่ยไปอำนวยความสะดวก
อื
ให้กับท่านนะครับ
มเดี๋ยวนะครับเครื่องนี้พอสมมุติว่าเอกไปเลือกตั้งคณะกรรมการสมาชิกเอ่อของสหกรณ์อย่างเงี้ยครับเราจะมีข้อมูลจะได้ครับว่าเอกไปมามามาใช้สิทธิ์แล้วอะครับผอครับ
ครับ ณหน่วยเลือกตั้งก็จะมีบัญชีรายชื่อให้
ครับ
เจ้า
ผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับได้เช็คชื่อก่อนนะครับเมื่อได้เช็คชื่อเสร็จ
อ๋อ
ก็มาเข้าคูหาสีเขียวเนี่ยนะครับเครื่องลงคะแนนสีเขียวแล้วก็
ครับ
กดเครื่องลงคะแนนนะครับผลคะแนนตรงนี้นะครับก็จะมารวมตรงเครื่องสีส้มเนี่ยนะครับเครื่องรวมคะแนนเมื่อปิดการลงคะแนนแล้วก็จะรู้ทันทีว่า
เจ้า คะแนนได้ตาใด
ลงคะแนนได้
อื
ไผได้ตาใด
แต่ใดนะครับผม
ม
ครับ
เจ้า คือขั้นตอนเนี่ยก็เหมือนการเลือกตั้ง คือต้องไปลงเซ็นชื่อก่อนเน้อไอ้นะเจ้าเพียงแต่
ครับ
ครับ
ว่าเราบ่ได้บัตรมาแต่อันน่ะ
ครับ
เราเดินเข้าไปมือเปล่าแล้วก็ไปกดเลือกอีบ่ได้
ใช่ครับ ครับ
อ๋อแต่นี่คือสสเตอร์นี่ยังไม่ได้ใจเตอนะคุณผู้ชมต้อง
นะเจ้าอ่า ยังบ่ได้ใจเตื้อ
ครับ
บอกกันแถมเตือนหนึ่งเปิ่นก็จะใจเลือกอย่างเช่นตีผอบอกเลือกกรรมการสหกรณ์กาเลือกคณะ
เจ้า กรรมการ
ครับ
กรรมการนักเรียนกาอย่างเอี้ยก็จะได้ใจเครื่องจีอีอยู่เหมือนกัน
นักเรียนกา
ครับ
เจ้า
ครับ
ทีนี้วกมาถึงเรื่องของการเลือกตั้งสสปีหกหกเนี่ยนะเจ้า ในส่วนของผู้ลงสมัครเจ้า
ครับ
มีกฎเกณฑ์มีอย่างจะได้พ่องเจ้า
ครับ ในการรับสมัครรับเลือกตั้งแต่ละครั้งก็ต้อง ผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งก็ต้องสำรวจตัวเองก่อนว่ามีคุณสมบัติยังนะครับแล้วก็นอกจากมีคุณสมบัติแล้วลักษณะต้องห้ามมีอย่างพ่องนะครับ
ครับ
เจ้า
สำหรับสสครั้งนี้นะครับก็เหมือนกับการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมานะครับหนึ่งต้องมีอายุ ต้องมีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับสองก็คือเป็นคนไทยโดยการเกิดหมายความ
เจ้า
ครับ
ว่าเกิดมาแล้วต้องเป็นคนไทยถึงจะมีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งครับ
อืม
สามก็คือมีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตเลือกตั้งหรือในจังหวัดนั้นนะครับติดต่อกันมาน้อยกว่าห้าปีนะครับหรือว่ารับราชการในเขตจังหวัดนั้นมาแล้วมาน้อยกว่าห้าปี
ครับ
หรือว่าศึกษาเรียนอยู่ในเขตเลือกตั้งมาแล้วมาน้อยกว่าห้าปีนะครับอันนี้คือคุณสมบัติ ส่วนลักษณะต้องห้ามก็คือว่า ต้องมาเป็นผู้ที่ ถูกสั่งให้ออกจากราชการนะครับติดยาเสพติดให้โทษหรือว่า กระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือความผิดกฎหมายอาญาอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมีลักษณะต้องห้ามอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือการถือหุ้นในสื่อมวลชนเนี่ยอันนี้ก็เป็นลักษณะต้องห้าม
อ๋อ
แต่ถ้าจะ มาสมัครก็
ลาออกก่อนอี้เหรอครับ
ลาออกหรือว่าหาหรือว่าเอาหุ้นจำหน่ายหุ้นให้หมดก่อนอันนี้ลักษณะอย่างนี้ครับก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคนที่จะ
อื ม ครับครับ
สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสนะครับ
ครับ
เจ้า ในการเอ่อเปิดรับสมัครเจ้าเขาจะเปิดรับสมัครสสเมื่อใด
ครับ
กรณีที่ว่าถ้าเกิดหมดวาระยี่สิบสามมีนาคมแอเจ้า
ครับคือทางสำนักงานกกต.ก็ได้วางแผนไว้ว่าถ้าครบวาระเนี่ย
ครบวาระเนาะเจ้า
หากวันที่ยี่สิบสามมีนาคมน่ะที่จะเป็นไปได้เราจะเลือกตั้งวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับส่วนการรับสมัครคาดว่าจะเป็นวันที่สามถึงเจ็ดเมษายน
อื
ครับ
อืมเจ้า
ม
ส่วนสำหรับสำนักงานกกต.จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราจะให้ทั้งสิบเขตเลือกตั้งด้วยกันนะครับมาสมัครที่เดียวนะครับตอนนี้ก็ได้ประสานทางหอประชุมเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นสถานที่รับสมัครสสแบบแบ่งเขตนะครับส่วนสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับทางกกต.ก็จะรับสมัครที่กรุงเทพนะครับส่วนสถานที่ก็คงจะต้องรอทางกกต.เป็นประกาศกรรมนะครับในการที่จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับต้องรับสมัครรับเลือกตั้งแบบสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งก่อนนะครับ
ครับ อืม ครับ
ถึงจะสมัครรับเลือกตั้งแบบสสบัญชีรายชื่อถ้าหากพรรคการเมืองไหนบ่ส่งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับก็บ่สามารถที่จะส่งสสแบบบัญชีรายชื่อได้นะครับ
เจ้า จะต้องจะต้องทุกเขตทุกตี้กับเจ้าในการส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งแบ่งเขตนะเจ้า
ครับ พรรคการเมืองสามารถที่จะส่งมาครบสี่ร้อยเขตก็ได้นะครับผมครับ
เจ้าอืม
อ๋อ
ส่งมาครบสี่ร้อยเขต
สังเกตว่าประเดี๋ยวนี้เริ่มหาเสียงแล้วเริ่ม
คือ
ครับ
ติดป้ายอย่างอี้แล้วอะครับผ
เริ่มมีป้ายละ เปิ้นเปิ้นเนี่ยกัน
ถูกต้อง
อครับ
ได้แล้วกะเจ้า
นั่นนะครับ
ครับผม กรณีที่เป็นการอยู่ครบวาระของสภาเนี่ย
ครับ
พรรคการเมืองหรือผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยสามารถดำเนินการหาเสียงก่อนที่จะครบวาระได้หนึ่งร้อยแปดสิบวันครับหมายความว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้น
ปีที่ผ่านมา
ปี
มานะครับ
ครับ
ที่แล้วเนาะเจ้า
จนถึงวันครบวาระวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับ
ครับ
สามารถหาเสียงได้และจนถึงวันก่อนวันลงคะแนนเลือกตั้งหนึ่งวันนะครับการหาเสียงนะครับ
อื
อื
แต่ถ้า
ม
ม
หากเป็นการยุบสภาเนี่ยก็สามารถหาเสียงได้ตั้งแต่วันที่ยุบสภาจนถึงวันก่อนวันลงคะแนนเลือกตั้งหนึ่งวัน
ครับ
นะครับ
อ๋อ เป็นจะอี้ก็ว่าเปิ้นติดกันเต็ม
ครับผม
เบอร์เปิ้นก็ยังบ่ฮู้เตื้อไอ้นะ
อันนี้
ครับ
บ่
แต่ก็ติดแนะนำตัวกันละ
บ่บ่มีเบอร์เตอร์แต่สามารถแบบแนะนำตัวอย่างอี้ได้แต่ถ้าไปงานแล้วครับผอครับไปงานแต่งงานไปขึ้นบ้านใหม่ไปงานศพอย่าง
ครับ
ได้ก่อ
เงี้ยขึ้นเวทีแนะนำตัวหรือว่าขึ้นเวทีอวยพรอย่างอี้ได้ก็ครับผอครับ
ครับผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับสามารถที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมงานบุญนะครับงานมงคลสมรสหรืองานอวมงคลต่างๆได้นะครับแต่ว่า
ครับ
การที่จะหาเสียงนะครับ ท่านก็ต้องพึงระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง เช่น การให้สัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินเงินทองนะครับ
เจ้า
กับผู้ใดก็ตามที่จะ อยู่ณที่นั่นนะครับ หรือว่าที่อื่นก็ดีนะครับว่าจะให้เงินให้ทองอันนี้มันสามารถจะทำได้
ครับ
แต่ว่าท่านสามารถไปร่วมกิจกรรมร่วมงานได้ แต่พึงระมัดระวังเรื่องการใส่ซองด้วยนะครับ
อืมนั่นนะ
เจ้า
กฎหมายเปิดมาให้ใส่ซองนะ
ครับ
อื
ครับ
สมมุติว่าแบบ
ม
มีไปงานผ้าป่าแต่เนี่ยแล้วกลุ่มแม่บ้านมาฟ้อนต้อนรับแล้วผู้สมัครก็มอบซองเป็นกำลังใจให้กลุ่มแม่บ้านถ่ายรูปอันเนี้ยคือพิษ
ครับ อ่า ผิดกฎหมายเลือกตั้งครับครับ
พิษเลยมันก็ครับ
อืม
เป็นการให้ทรัพย์สินหรือ สิ่งของที่คำนวณเป็นเงินได้ต่างๆ ซึ่งไม่จ่ายเงินก็ได้ แต่ว่าเป็นทรัพย์สินที่คำนวณเป็นเงินได้
ครับ
อันเนี้ย
เจ้า
เป็นลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงนะครับ
คือมีมูลค่าไอ้เด้อเนาะ
ครับท่านไปร่วมกิจกรรม
อืม
อืม
ได้ แต่ว่าพึงระมัดระวังเรื่องการ หาเสียงที่ให้ทรัพย์สิน หรือว่าการหาเสียงโดยการมีมหรสพนะครับ จัดการฟ้อนเต้นรำนะครับ
ครับ
เว้นแต่ว่าผู้สมัครที่จะหาเสียงโดยการใช้ความสามารถของตัวเอง ร้องเพลงสด ซอได้เพียงแต่ว่าเมื่อเอาเครื่องมือเป็นดนตรีดีดสีตีเป่ามาประกอบนี้มาได้นะครับ
อ๋อ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยไปแหม
ถ้าเป็นสื่อโซเชียลแล้วครับผอครับสื่อโซเชียลอีโลครับ
ครับ
ออนไลน์เจ้า บัดเดี๋ยวตึง TikTok ตึง Facebook อย่างนี้เหรอ
ทำคลิปทำกราฟิกอะไรอย่างอีได้ก่อ
ครับ สามารถที่จะทำได้นะครับ
ครับ
ทาง Facebook ทาง อินสตาแกรม นะครับทางเว็บไซต์ต่างๆ
ครับ
สามารถกระทำได้ แต่ว่าต้อง
อืม
มาเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเลือกตั้ง
เจ้า
คือสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ผู้ใดหรือการ ขู่อาฆาตมาตร้ายข่มเหงใช้อิทธิพลขู่คุกคาม อันเนี้ยมันสามารถจะทำได้
เจ้า
ครับ
สาเหตุที่ถามก็เพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้พี่น้องประชาชนให้ความสำคัญและให้ความสนใจ ก่อนถ้าไปเจอเจอเหตุการณ์ที่เราสามารถแจ้งกกตได้มั้งก็เจ้า
ครับ
เจ้า
อืม
สำนักงานกกต.จังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านสามารถแจ้งมาที่
ครับ
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ถึง แปด นะครับเรื่องการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยท่านแจ้งได้
ครับ
แล้วก็หรือว่าจะแจ้งทางแอปพลิเคชันตาสับปะรดนะครับ ซึ่งก็มี
อ๋ออันนี้เลยมันก็คุณผู้ชมครับครับ
ครับตัวนี้นะครับผมสามารถโหลดแอปพลิเคชันตาสับปะรดแจ้งเหตุการณ์กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งได้นะครับ
เจ้า เจ้า
ซึ่งทางสำนักงานกกต.ก็จะปกปิดรายชื่อของคนที่แจ้งนะครับ แล้วก็หาก
อืม
สามารถ นำจับได้แล้วก็เงินรางวัลก็จะแบ่งให้ท่านนะครับแจ้งเบาะแส
อื ม
เจ้า เรามีสายด่วนตัวนะเจ้าท่านผอเจ้า
ครับ
ครับ
หนึ่งสี่สี่สี่เนาะ
ถูกต้องฮะ
เจ้า
อยากสอบถามเรื่องข้อมูลการเลือกตั้งกฎหมายการเลือกตั้ง
เจ้า
ครับ
นะครับ รวมถึง ข้อควรระวังเกี่ยวกับการเลือกตั้งสามารถสอบถามไปที่ หนึ่งสี่สี่สี่ นะครับ
อืม เลขเลขสี่ตัวคุณผู้ชมจำได้ง่าย
เป็นเบอร์โทรกลาง
เ
เจ้า
ครับ
พื่อไม่อย่างสงสัย เพื่อไม่อย่างเตียต้องสอบถามนะครับ ก็หนึ่งสี่สี่สี่
ครับ
รู้จริงเรื่องเลือกตั้ง
ครับ
เจ้าก่อนถ้าจะติดตามข่าวสารแล้วเจ้าท่านผอ
ครับ
ครับ
อย่างเช่นว่าพี่น้องประชาชนอยากให้รู้ว่า เอ๊ะ เจียงใหม่เนี่ยยังได้ความเคลื่อนไหวต่างๆติดตามได้ที่ไหนเจ้า
ครับ ครับสามารถติดตามทางเว็บไซต์ของสำนักงานกกต.จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ดับเบิลยู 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 นะครับ อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที th backslash chiangmai นะครับเป็นภาษาอังกฤษเนาะอีกอันหนึ่งก็คือทาง
เจ้า
Facebook นะครับของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้เพราะว่ากกตเชียงใหม่เวลาเป็นมีกิจกรรมอย่างก็จะมีความเคลื่อนไหวให้เราได้
เจ้า
ครับ
พอได้กอยกันนะครับ
เจ้า
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการรู้ก่อนเลือกตั้งพลังคนไทยได้ใช้สิทธิ์ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับผอ.นพดลสุยะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ยินดีเจ้านะครับผ
ยินดี
ครับ
อครับ
เจ้า
สวัสดีครับยินดีครับผม
และคาดว่าเราจะปะกันแหมมันๆเลยนับจากนี้ไปนะเจ้าคงจะต้องขอท่านผอได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแหมนะเจ้า
ครับยินดีครับ ครับผม
ครับคุณผู้ชมย่างกันกำเดียวก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามช่วงต่างๆของรายการกันต่อเลยนะครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ.